บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกส่งของถึงที่ ถึงบริษัทห้าวหอรานจะสามารถขายออนไลน์ได้ แต่การสั่งสินค้าออนไลน์ยังมีอีกปัญหาหนักหนึ่งอย่าง นั่นก็คือจะส่งของยังไง บริษัทปกติจะส่งของปกติหรือ Express Delivery ก็ได้แล้วแต่ราคากล้วยไม้ผีนี่แพงมากเกินไป และไม่สะดวกส่งของแบบนั้นถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น นี่ก็จบกันแล้ว สองเมืองอยู่ไม่ไกลกันนักจานอี้เฟยเลยเสนอว่าถ้าไม่ให้ลูกค้ามาเอาของเองถึงที่ดูจากความร้อนใจอยากได้ของลูกค้าน่าจะยอมแน่หรือไม่พวกเขาก็ส่งของถึงที่ส่งคนนั่งเครื่องบินหรือขับรถไปเพียงแค่ค่าเดินทางไปกลับเป็นปัญหาเนี่ยแหละจานอี้เฟยยังเสนอให้ลูกค้ารับผิดชอบค่าเดินทาง ไม่ต้องหรอกเฉินห้าวมีเงินเยอะเลยโบกมือว่าสำหรับของราคาสูงให้ส่งของถึงที่ให้หมดค่าขนส่งพวกเราออกกันเองกลับมาแจ้งฝ่ายบัญชีในเวลาเดียวกันก็ซื้อค่าประกันเอาแบบให้รับรองอุบัติเหตุทุกอย่างนะ แบบนี้เท่ากับมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่เฉินห้าวไม่แคร์เพราะแค่มีแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านนี้ก็ได้กำไรมากเกินพอแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ใจเงินเล็กน้อยพวกนี้อีกสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งคือเปิดช่องทางอัพระดับประสบการณ์ให้ลูกค้าถึงจะถูก วิธีแบบนี้ทำให้พวกพนักงานรู้สึกครั่นคร้ามเถ้าแก่ใหม่คนนี้ไม่แคร์กำไรขาดทุนอะไรถึงจะเป็นคนทำมาค้าขายที่แท้จริงพอลูกค้ารู้ว่าจะส่งของให้ถึงที่ก็จ่ายเงินมาทันทีเลย จานอี้เฟยในฐานะคนติดต่อออเดอร์นี้เลยรับหน้าที่ส่งของเองเขารีบซื้อแพรคอเกตประกันโดยเฉพาะจากนั้นก็นั่งเครื่องบินไปเย็นนั้นเลยถึงจุดหมาย ลูกค้าเองก็ให้ความสำคัญมากขับรถมารอรับที่สนามบินรอเช็คกล้วยไม้ผีเสร็จแล้วก็ confirm รับของอย่างง่ายดายพอเห็นเงินเข้าบัญชีปีเจวียนที่เป็นบัญชีก็บันทึกรายรับวันนี้ลงไปทันทีบุหรี่ลัคกี้สไตร์หนึ่งกล่อง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ผันเป็น เจ็ดหมื่น หยวนกล้วยไม้ผีสามกระถางราคาต่อกระถาง หนึ่งแสนสองหมื่น หยวนทั้งหมด สามแสนหกหมื่น หยวน สรุปรายรับวันนี้ สี่แสนสามหมื่น ระบุกำไรทั้งหมดเหมือนที่เฉินห้าวบอกคือกำไรที่บริษัททำได้ในวันนี้เหยียบบริษัทขนาดกลางปกติติดดินไปแล้วดูเหมือนฉันจะเจอเถ้าแก่ที่ไร้กาจเข้าให้แล้วปีเจวียนคิดอย่างตื่นเต้นในใจยอดขายวันนี้ทั้งวันมากกว่าที่เธอเคยทำมาครึ่งเดือนอย่างยากลำบากในที่เก่าซะอีก บริษัทเริ่มดำเนินการไปในครรลองคลองธรรมเฉินห้าวเลยไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศตลอดแล้วมีออเดอร์เมื่อไหร่เขาก็สามารถนำเสนอสินค้าให้ได้เมื่อนั้นแถมการค้าระดับท็อปที่เขาทำเป็นประเภทไม่เปิดทำการมาสามปีพอเปิดก็กำไรพอกินไปได้สามปีต้นทุนตามราคาขายสูงดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ใช้ไปในการรอเขาใช้เวลารอเนี่ยแหละทำเรื่องสำคัญ ที่ว่าทำเรื่องสำคัญก็คือคิดบัญชีกับตัวการที่คิดทำลายพิธีเปิดบริษัทของเขาเฉินห้าวมาถึงห้องการรักษาความปลอดภัยที่บริษัทโจซื่อที่นั่นยังขังชายหนุ่มที่จับได้ในงานวันพิธีเปิดเฉินห้าวคุยกับเขาตามลำพังตอนเผชิญหน้าเฉินห้าวหนุ่มน้อยยังกร่างมากเขาเองคอถลึงตาใส่เฉินห้าวด้วยท่าที่ประหนึ่งว่าถ้าฉันไม่พูดแล้วแกจะทำไงได้เฉินห้าวหัวเราะผลดีจากภาพยนตร์และละครเขามีวิธีเป็นร้อยชนิดในการทำให้อีกฝ่ายเปิดปากอย่างเช่นทรมานราดน้ำพริกเป็นต้นแต่ วิธีพวกนั้นมันเชยแล้วแถมยังเรื่องมากด้วยเฉินห้าวคิดถึงวิธีเร็วที่สุดวิธีหนึ่ง สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ต้องมีความแค้นกับเขาหนักมากฝีมือตามช้าแบบนี้ต้องเป็นพวกหน้าด้านที่ซ่อนตัวอยู่ในสังคมถ้าอย่างนั้นที่เข้าข่ายก็มีอยู่ไม่กี่คนถ้าช่วงนี้ก็เฮียสือจากนั้นก็น้องชายเฮียหนิวจากนั้นก็พี่เซินพ่อเจิ้งตงเป็นต้น แต่ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือเฮียสือนี่แหละเพราะครั้งที่แล้วทั้งคู่ทะเลาะกันแทบจะหันมีดเข้าใส่กันแล้วแถมวิธีการตามช้าแบบนี้มันช่างเข้ากับนิสัยคิดเล็กคิดน้อยของเขามาก คิดถึงตรงนี้เฉินห้าวถามขึ้นพูดดูสิใครส่งแกมาไม่มีใครฉันมาเล่นสนุกสนุกแกก็จับฉันซะงั้นฉันจะฟ้องแกข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวหนุ่มน้อยดันรู้กฎหมายซะด้วยดูท่าจะเล่นยากสักหน่อย เฉินห้าวกลับยิ้มเย็นว่าอย่าเวอร์คิดจะเป็นแพะรับบาปให้เจ้านายงั้นหรอเปียสือขายแกนานแล้วบอกกับคนภายนอกว่าเป็นความคิดแกคนเดียวที่แกทำนี้ถือว่าทำลายระบบสาธารณะต้องเข้าไปในคุกหลายวันนะแถมยังค่าปรับอีกเป็นไปไม่ได้เฮียสือของฉันน่ารักลูกน้อง จุดๆพอพูดออกมาหนุ่มน้อยรู้ทันทีว่าตัวเองหลุดปากแล้วรีบปิดปากไม่พูดแต่เขาก็ได้บอกคำตอบกับเฉินห้าวแล้วใช่คนที่จะมาก่อความวุ่นวายเป็นคนของเฮียสือเฉินห้าวแกล้งอย่างนิดเดียวก็พลูออกมาหมดแล้วคงได้แต่พูดว่าลูกน้องเฮียสือนี่โง่เกินไปเฉินห้าวออกจากสถานที่ให้การ์ดปล่อยตัวหนุ่มน้อยคนนั้นไปเฉินห้าวมองไปที่ไกลๆสายตาเริ่มเข้มขึ้นในเมื่อเฮียสือกล้ามากระตุกหนวดเสืองั้นก็มีแต่ต้องทำเขาล้มไม่เป็นท่าถึงจะสามารถชำระแค้น ครั้งนี้ได้ที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งจะล้มเฮียสือก็ต้องรู้เรื่องเขาทั้งหมดก่อนอีกอย่างหลายวันนี้ฉิงจือเทาได้เก็บหลักฐานมาไม่น้อยกลับไปรอเขามาหยิบก็พอเฉินห้าวขับรถกลับไปที่เขตฉิงจือเทาได้ปริ้นข้อมูลไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วข้อมูลโดยละเอียดคราวนี้ร้ายกาจกว่าครั้งก่อนที่หาแบบเร่งรีบมากนักแทบจะเป็นใบตัดสินของเสอจอจีนหรือเฮียสือไปแล้ว แค่มองปราดเดียวก็เห็นคำฟ้องร้องการกระทำความผิดยี่สิบกว่าข้อหาทำร้ายร่างกายอย่างหนักข่มขู่ลักพาตัวฟอกเงินอะไรพวกนี้ขอเพียงศาลและมีการลงโทษอย่างหนักก็แทบจะโดนทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าไม่เลวไม่ทำแถมที่ยิ่งหนักเข้าไปอีกคือกิจการเมืองบันเทิงจื้อจูนที่เขาดูแลอยู่เป็นแหล่งซ่อนวัตถุผิดกฎหมายเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นยาอะไรมีหมด เฉินห้าวเห็นแล้วอดสบถด้วยความโกรธไม่ได้ต่อให้ศีลธรรมพุ่งปรีก็ต้องให้เฮียสือโดนจับให้ได้ยิ่งไม่ต้องพูดเรื่องความแค้นของทั้งคู่ไม่มีทางประสานได้อีกแล้ว ได้ขอบใจมากผมจะไปจัดการเขาแล้วนายต้องช่วยด้วยนะเฉินห้าวพูดไม่มีปัญหาวันนี้เอามันให้ตายเลยชอนาดคนนิ่งอย่างฉิงจือเทายังทนไม่ไหวเลย จากนั้นเพื่อนรักสองคนในเมื่อจะร่วมมือกันแต่ว่าศีลธรรมอย่างเดียวดูจะไม่พอต้องหาวิธีที่ทำให้เฮียสือทั้งโกรธทั้งร้อนใจแต่ก็ไม่มีทางขัดขืนได้ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคุณชายลึกลับคืนนั้นเมืองบันเทิงจือจุนยังคงเปิดให้บริการตามปกติประดับประดาไฟสว่างรถหรูหราเข้ามาจอดที่จอดรถทีละคันทีละคันชายหนุ่มหญิงสาวในชุดสีสันสดใสทยอยกันเข้ามาที่นี่เพื่อหาความสุข ทันใดนั้นในบรรดารถหรูยี่ห้อเมืองนอกทั้งหลายก็มีรถผลิตในประเทศคันหนึ่งขับเข้ามาต่อให้ลักษณะดูจะเก่าไปสักหน่อยแต่ก็ทำให้คนเห็นแล้วอดเคร่งขรึมขึ้นมาไม่ได้นั่นก็คือธงแดงซึ่งเป็นแบรนด์ในประเทศที่พิเศษมากที่สุด ธงแดงมีรุ่นที่ขายให้ประชาชนเหมือนกันแต่คันนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ลักษณะดูยิ่งใหญ่เป็นทางการบวกกับทะเบียนรถถูกโฉลกไป เอ หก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 แปด นั่นต่างแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่รถสำหรับคนธรรมดา ลื่นเอาตัวเข้ามาจอดในที่จอดรถของเมืองบันเทิงจื้อจุนรถหรูกว่าล้านคนรอบข้างไม่กล้าเทียบรัศมีด้วยเลยทั้งหมดพร้อมใจกันถอยให้เปิดช่องให้กับธงแดงขับเข้ามาในช่องทางที่คับแคบนี้ในประเทศรถธงแดงที่สามารถขับได้แบบรุ่นนี้ถ้าไม่ใช่รวยก็คือข้าราชการยังไงซะก็เป็นระดับข้ารายชอการใหญ่ไปหาเรื่องเข้าก็ซวย นั่นไงรถห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมีรถธงแดงเข้ามาดังหลังเวทีเตรียมตัวต้อนรับด้วย การ์ดที่อยู่หน้าประตูวิทยุบอกเพื่อนร่วมงานด้านในในเวลาเดียวกันก็มีพนักงานเปิดประตูสองคนวิ่งมาบริการธงแดงจอดลงในที่จอดรถอย่างมั่นคงจากนั้นประตูฝั่งคนขับเปิดออกมามีชายหนุ่มร่างท้วมในชุดสูทอายุราวยี่สิบปีลงมาเขาวิ่งเล็กน้อยอ้อมไปเปิดที่ประตูฝั่งที่นั่งด้านหลังและยืนค้อมตัวเล็กน้อยเป็นการเคารพ จากนั้นรองเท้าหนังกุชชี่สีดำเหยียบลงพื้นทุกคนแทบกลั้นหายใจมีชายหนุ่มดูภูมิฐานใส่แว่นดำซึ่งบดบังใบหน้าส่วนใหญ่ของเขาเดินลงมาจากรถ เขามาในชุดเวอร์ซาเช่ทรงเป็นเอกลักษณ์รูปร่างที่แข็งแรงของเขาส่งผลให้ส่วนโค้งของร่างกายที่งดงามบวกกับออร่าความเคร่งขรึมโดยไม่ได้ปรุงแต่งของเขาทำให้คอนอดคิดไปไม่ได้ว่าเขาเป็นคุณชายตระกูลใหญ่ที่ไหนสักที่ คุณชายที่นี่ได้ไหมครับ คนขับรถร่างท้วมเล็กน้อยคนนั้นถามอย่างเคารพทั้งคู่สนทนากันยังสบตากันหนึ่งที่พอได้นะ ชายหนุ่มเห็นการตกแต่งอันหรูหราของเมืองบันเทิงจือจุน กลับพูดออกมาแค่นี้ในน้ำเสียงยังปะปนไปด้วยความไม่ชอบใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์ใหญ่มา สถานบันเทิงระดับล่างแบบนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาอยู่แล้ว พนักงานเปิดประตูสองคนนั้นรีบเข้ามาบอกว่า คุณผู้ชายท่านนี้เมืองบันเทิงจื้อจนของเราเป็นสถานบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไปเหอแล้ว การตกแต่งพร้อมสรรพรูปแบบหลากหลายรับรองว่าคุณต้องชอบแน่ ชายหนุ่มใส่แว่นดำท่าทางหล่อเหลาไม่สนใจพนักงานเปิดประตูสองคน เขาเดินเข้าไปทันทีโดยมีคนขับเป็นคนนำทางยังไม่ทันเปิดประตูก็สั่งว่าคุณชายของเราเทสสูงไปเรียกผู้จัดการพวกนายมาแล้วก็เรียกสาวสวยที่สุดของที่นี่ออกมาบริการด้วย คุณชายตระกูลสูงที่ขับธงแดงมาสถานบันเทิงต้องให้ความสำคัญอย่างมากอยู่แล้ว ไม่นานก็ส่งผู้จัดการมารับรองทันที คุณผู้ชายท่านนี้ขออนุญาตทราบชื่อได้ไหมครับ ผู้จัดการถามอย่างระมัดระวัง ชายหนุ่มแว่นดำไม่ได้ตอบคำยังคงมาดเคร่งขรึมไว้ ดูเย็นชามากส่วนคนขับร่างท้วมของเขากลับพูดอย่างไม่พอใจว่า ชื่อของคุณชายเราไม่สะดวกจะเปิดเผยกลัวจะทำพวกนายตกใจเรียกคุณชายเฉินก็พอแล้ว ผู้จัดการแอบตกใจ เขาแอบโยงคุณชายเฉินคนนี้ไปเกี่ยวกับคุณชายระดับท็อปในประเทศ ดูเหมือนจะไม่ใช่แต่ออร่าแบบนี้ดูจะมากว่าบรรดาลูกคนรวยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วมากนัก เขาเองก็เคยบริการบรรดาลูกคนรวยมาก่อน อาทิเช่นหวังซื่อชงเป็นต้นซึ่งยังไม่มีออร่าขนาดนี้เลยและออร่าแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะมีได้ มันเป็นออร่าของผู้นำคนนี้ต้องเป็นลูกหลานข้าราชการ หรือไม่ก็ลูกหลานทหารแน่เขาคิดไปถึงว่าคุณชายเฉินคนนี้ขับธงแดงมา ผู้จัดการเลยได้ผลสรุปนี้มาแถมยังมั่นใจและภูมิใจกับการคาดเดาของตัวเอง ในเมื่อเดาฐานะของอีกฝ่ายได้ก็ยิ่งไม่กล้าผิดพลาดเขาให้พนักงานพาทั้งสองท่านนี้ไปห้อง วี ไอ พี ที่ดีที่สุด ห้อง วี ไอ พี นี้ต้องผ่านเซ็นเซอร์พิเศษระบบป้องกันแน่นหนาระบบรักษาความปลอดภัยก็สูงด้วยเหตุนี้เลยได้รับความนิยมจากบรรดาแขกและข้าราชการชั้นสูงมากมายนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่แขกระดับสูงที่ไม่สะดวกเปิดเผยฐานะชอบมาที่นี่กัน พอเข้าห้อง วี ไอ พี ผู้จัดการสอบถามเฉินห้าวว่าชอบสาวสวยแบบไหน คนขับพูดอย่างไม่พอใจว่าจะพูดมากทำไมเรียกสาวสวยที่สุดของที่นี่มาอย่าหาแบบธรรมดาดัดดื่นมาละเอาแต่เกรดดีเยี่ยมเท่านั้นครับได้ครับผู้จัดการรีบพยักหน้ารับปากและจากไปเรียกสาวสวยมาบริการเวลานี้ห้อง วี ไอ พี สงบลงคนขับร่างท้วมยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมาพูดกับชายหนุ่มแว่นดำว่าเฮียเฉินเฮียว่าผมแสดงดีไหม ที่แท้แขกลึกลับคู่นี้คือเฉินห้าวกับฉิงจือเทาปลอมตัวมาทั้งคู่ปลอมตัวเล็กน้อยก็หลอกคนทั้งหมดได้แล้วในเมืองบันเทิงมีแค่บางคนเคยเจอเฉินห้าวดังนั้นเขาเลยใส่แว่นดำและเปลี่ยนทรงผมใส่หนวดปลอมดูแล้วเหมือนคุณชายตระกูลสูงอายุ ราว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เท่าที่ดูตอนนี้ปลอมตัวได้เนียนมาก ก็เหมือนอยู่เดี๋ยวทำตามแผนนะเฉินห้าวกระซิบเสียงเบาในเวลาเดียวกันก็หยิบกล้องเล็กราวเข็มออกมาจากในกระเป๋าแปะไว้ในจุดต่างๆเพื่อสะดวกแก่การเก็บหลักฐาน และกระดุมเม็ดหนึ่งที่คอเสื้อเขาก็ติดตั้งกล้องจิ๋วรุ่นใหม่ล่าสุดนี้เป็นรุ่นที่บรรดาสายลับถึงจะใช้โชคดีว่ามีในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเหมือนกัน เดี๋ยวดูละกันอีกเดี๋ยวนายอยู่ที่นี่พยายามถ่วงเวลาพวกเขาไว้แล้วหาหลักฐานนะผมจะออกไปจัดการพวกการ์ดให้ไว้รอผมส่งสัญญาณให้แล้วค่อยเผยไต่กัน ฉิงจือเทายิ้มเจ้าเล่ห์เฉินห้าวพยักหน้าเขามั่นใจมากในการจัดการเสียสื่อครั้งนี้ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดสองสาวพี่น้องแค่แป๊บเดียวก็มีพนักงานเข้ามาเสิร์ฟเหล้าผลไม้ของทานเล่นเป็นต้นคราวนี้ผู้จัดการก็พาสาวสวยเดินหน้าเข้ามาพามายืนเรียงเป็นแถวในห้อง วี ไอ พี ให้เฉินห้าวเลือก สาวสวยพวกนี้ใส่ชุดโป๊มากไม่เป็นกระโปรงสั้นคอวีก็เป็นกี่เพ้าผ่าสูงเหมือนจะแข่งกันว่าใครจะโป๊มากกว่า หน้าตาและรูปร่างของพวกเธอดีมาก พอแต่งหน้าไปก็ยิ่งสวยมากดูแล้วเป็นอาหารตามากแต่พอดูโดยละเอียดแล้วยังขาดอีกนิดหน่อย บางคนแกล้งทำเป็นอ่อนช้อย แต่ถ้าเทียบกับผู้หญิงที่เฉินห้าวรู้จักอาทิเช่นโจซีถงเซี่ยจิ้ง เฉารุ่ยเป็นต้นพวกเธอไม่มีทางเทียบได้เลยคุณชายเฉินพอใจคนไหนบอกเบอร์กับผมก็พอครับผู้จัดการกระเซ้าถามบนร่างสาวสวยพวกนี้ติดเบอร์เอาไว้ขั้นตอนเหมือนฮ่องเต้คัดเลือกสนมยังไงยังงั้นทำให้แขกพอใจมากเบอร์เจ็ดกับเบอร์ยี่สิบสามอยู่ละกัน เฉินห้าวเลือกสองคนที่มองแล้วสบายตาให้พวกเธออยู่ต่อไปไปรับรองคุณชายเฉินให้ดีรับรองว่าพวกเธอได้กำไรแน่ผู้จัดการโบกมือบอกพวกเธอคุณชายเฉินคุณนี่ตามีแววจริงๆคืนนี้พวกเราจะทำให้คุณมีความสุขนะคะสองสาวเดินมาโค้งคำนับเฉินห้าวรูปร่างสะโอดสะองของพวกเธองดงามมากจนฉิงจือเทามองตาค้างไปเลยที่บ้านเฉินห้าวมีสาวสวยมากเกินไปเลยไม่รู้สึกอะไรกับผู้หญิงหากินพวกนี้เขากระทืบเท้าฉิงจือเทาหนึ่งที่เตือนไม่ให้เขาหลุดพิรุธแค่แค่ฉิงจือเทากระแอมไอออกมาแก้ไขความเผลอเรอของตน จากนั้นสองสาวก็ลงนั่งขนาบข้างเฉินห้าวขวาคนซ้ายคนพวกเธอแนะนำตัวเองสาวไซดีบอกว่าตัวเองชื่อเสี่ยวเสี่ยวสาวขายาวอีกคนบอกว่าตัวเองชื่อฉีฉีทั้งหมดเป็นชื่อปลอมทั้งนั้นเถ้าแก่คะคุณเป็นคนที่ไหนหรอคะ เสี่ยวเสี่ยวถามเสียงหวานและใช้หน้าอกหน้าใจอันใหญ่โตของตนไปถอแขนเฉินห้าวตลอดด้วยร้อนนิดหน่อยเธอนั่งขยับไปหน่อยเฉินห้าวโดนซักขนลุกไปหมดแล้วเลยหาข้ออ้างขยับตัวออกมาหน่อยและในขณะเดียวก็เบนปัญหาของเธอด้วยจะได้ไม่หลุด สาวทั้งสองคนรู้สึกว่าเฉินห้าวดูถือตัวไม่ใช่พวกมาถึงก็มือปลาหมึกใส่เลยพวกเธอผ่านอะไรมาเยอะเลยรีบเปลี่ยนแผนคุยเรื่องชีวิตตนต่างบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษาที่มาทำงานพาร์ทไทม์หวังว่าจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติที่เฉินห้าวมีต่อพวกเธอได้ สาวสองคนนี้ดูแล้วสวยดีเฉินห้าวเลยให้ไปร้องเพลงให้เขาฟังไม่คิดว่าทั้งคู่จะมีความสามารถคนหนึ่งหยิบไมค์ขึ้นมาร้องอีกคนก็เต้นไปตามเพลงเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ถ้าพวกเธอไม่ได้โกหกอย่างน้อยก็ต้องอยู่คณะการแสดง เฉินห้าวกับฉิงจือเทามาที่นี่ไม่ได้มาดูสาวสวยร้องเพลงเต้นรำพวกเขาเริ่มดำเนินตามแผนแล้วฉิงจือเทาส่งซิกให้เฉินห้าวและหาข้ออ้างออกจากห้อง วี ไอ พี มีพนักงานเห็นเขาเขาก็บอกว่าจะไปห้องนำคนอื่นเลยชี้ทางให้ฉิงจือเทาพยักหน้าพอเลี้ยวเข้ามุมรีบซ้ำรวจโดยรอบทันทีและเจอกับเส้นสายอินเทอร์เน็ตภายในเขาหยิบกรรไกรตัดสายไฟออกมาตัดมันเสียและหาเส้นอื่นต่อเข้าไปแทน จากนั้นฉิงจือเทาก็ไปเปิดห้องเดียวบอกทุกคนนะว่าห้ามรบกวนจากนั้นเขาหยิบ pocket laptop ออกมาและเริ่มพิมพ์คีย์บอร์ดรัวๆไม่นานภาพจากกล้องที่เขากับเฉินห้าวจัดวางไว้รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วทั้งเมืองบันเทิงก็ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ฉิงจือเทาใช้ trick เล็กน้อยก็แอร์ฮอคอเข้าไปในระบบป้องกันความปลอดภัยของเมืองบันเทิงได้แล้ว ภาพกล้องวงจรปิดส่วนใหญ่เป็นตามแนวงอประเภทพวกทางเดินประตูทางเข้าต่างๆเป็นต้นแต่ว่ามีบางส่วนเห็นได้ชัดว่าเป็นห้องแขกและห้อง วี ไอ พี ด้านในมีผู้หญิงผู้ชายกำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่อาทิเช่นพนันเล่นยาและยังมีกิจกรรมที่คนนิยมกันมากมาย ฉิงจือเทาเห็นแบบนี้แล้วอดถอนหายใจไม่ได้เขารีบอัดไว้เป็นหลักฐานทันทีจากนั้นก็รวบรวมส่งให้แผนกที่เกี่ยวข้องหลักฐานพวกนี้เพียงพอแล้วแต่เพื่อให้คนโดนจับด้วยตอนนี้ต้องล่อเฮียสือมาที่เมืองบันเทิงนี่คือแผนการของฉิงจือเทาและเฉินห้าว หาหลักฐานให้ได้ก่อนจากนั้นใช้วิธีตกปลาล่อเฮียสือมากินเบ็ดพอฉิงจือเทารวบรวมหลักฐานเสร็จก็ส่งข้อความหาเฉินห้าวเฉินห้าวได้รับปรับก็เริ่มแผนการขั้นที่สองต่อเฉินห้าวถอดแว่นดำออกสาวสวยสองคนที่เพิ่งเสร็จสิ้นการเต้นรำพอเห็นใบหน้าคมเข้มของเฉินห้าวแววตาพวกเธอหยาดเยิ้มขึ้นมาทันทีหนุ่มหล่อเย็นชาอย่างเฉินห้าวนี้ถูกใจพวกเธอนักดีกว่าอยู่กับพวกตาแก่นั่นเป็นร้อยเท่าคุณชายเฉินคุณหล่อจังเลย ฉีฉีชมเขาเฉินห้าวกลับแกล้งหาวออกมาและมีสีหน้าแววตาเบื่อหน่ายคุณชายเฉินทำไมหรอพวกเราบริการได้ไม่ดีหรอคะเสี่ยวเสี่ยวถามอย่างระมัดระวังชื่อของเธอตรงกันข้ามกับสรีระเต็มไม้เต็มมือ ของเธอเลยร้องเพลงมันน่าเบื่อเกินไปมีอะไรสนุกสนุกกว่านี้ไหม เฉินห้าวแกล้งถามไปห้องหมากรุกไหมคะในนั้นมีไพ่ป๊อกไพ่นกกระจอกและก็เครื่องเกมหลากหลายชนิดเลยสองสาวแนะนำได้ไปด้วยกันเลยเฉินห้าวเดินไปยังห้องหมากรุกภายใต้การนำทางของสองสาว บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถูกรางวัลใหญ่บอกว่าเป็นห้องหมากรุกที่จริงแล้วแค่หลอกตาพอเข้าไปพบว่าให้เงินแลกบัตรในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งและบัตรระหว่างลูกค้าสามารถหมุนเวียนกันได้ตลอดก่อนออกมาก็สามารถแลกกลับเป็นเงินสดได้ที่จริงคือห้องพนันโดยอ้างชื่อว่าห้องหมากรุกเท่านั้นเอง ที่นี่มีแขกอยู่สิบกว่าคนแล้วกำลังเล่นไพ่นานาชนิดอยู่เฉินห้าวมาที่แคชเชียร์บอกว่าจะแลกเบี้ยคุณผู้ชายสวัสดีค่ะที่นี่รับทั้งเงินสดและโอนเงินออนไลน์ค่ะสาวแคชเชียร์ยิ้มหวานพลางว่าเสี่ยวเสี่ยวถามเถ้าแก่คะคุณจะแลกกี่หมื่นดีคะหนึ่งล้านละกันเฉินห้าวพูดเนิบเนิบหนึ่งล้านสาวหลายคนตะลึงในใจต่างคิดกันว่าคุณชายเฉินคนนี้ใจป้ำมากแค่เริ่มต้นก็หนึ่งล้านแล้วนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เขามาด้วยเรียกได้ว่าไม่ขาดเงินคนรวยชัดๆรบกวนรูดบัตรตรงนี้ค่ะสาวแคชเชียร์หยิบมือถือออกมาให้เฉินห้าวรูดบัตรเฉินห้าวไม่อยากให้เงินเฮียสือเลยแลกบัตรขาวมาหนึ่งใบจากในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านและเลือกการโอนเงินออนไลน์แบบนี้เขาก็ใช้แต้มแค่สองแต้มได้บัตรมาหนึ่งล้านเฉินล้านเลือกแบบบัตรหนึ่งแสนมาเก้าใบเท่ากับเก้าแสนบัตรที่เหลือเปลี่ยนเป็นเบี้ยเล็กๆสะดวกใช้สอย ในฐานะเถ้าแก่ใหญ่อย่างเฉินห้าวเขาไม่หยิบเองอยู่แล้วเขาให้สาวสองคนอย่างเสียวเสี่ยวและฉีฉีช่วยเขาถือไว้จากนั้นก็เดินเล่นดูไปทั่วห้องหมากรุก ที่นี่ลูกเล่นเยอะมากมีไพ่ป๊อกไพ่นกกระจอกทอยเต๋หมากรุกและหมากล้อมพร้อม support ทุกคนเพราะภายนอกเป็นห้องหมากรุกก็ต้องทำให้ดูเหมือนหน่อยจะได้สะดวกในการตรวจสอบ นอกจากรายการหมากต่างๆพวกนี้แล้วในนี้ยังมีเครื่องเล่นหลากหลายชนิดอาทิเช่น slot machine ที่เห็นได้ง่ายใช้ในการเสี่ยงดวงเถ้าแก่คุณอยากเล่นแบบไหนคะ ฉีฉีถามเสียงอ้อนอันนั้นเฉินห้าวชี้ไปที่ slot machine slot machine ของที่นี่เป็นแบบที่นิยมกันในต่างประเทศพอใส่เหรียญลงไปรูปในสามช่องจะหมุนติ้วๆพอหยุดลงถ้าสามรูปเหมือนกันคือได้รางวัล ถ้าเป็นคนที่พอมีสังคมอยู่บ้างจะรู้ว่าเครื่องเล่นแบบนี้มันมีระบบบังคับเล่นนานต้องเสียเงินแน่แต่ถ้าดวงดีก็อาจจะเล่นน้อยแค่ได้มากถูกรางวัลใหญ่เลยก็ได้ได้ค่ะเถ้าแก่จะใส่เหรียญเท่าไหร่ดีคะ เสี่ยวเสี่ยวที่ถือบัตรอยู่ข้างๆถามขึ้นและยังตีเนียนแนบร่างอวบอิ่มเข้าหาอยากให้เฉินห้าวมองดูหุ่นเธอแต่เธอก็ต้องผิดหวังไปตาม ระเบียบเฉินห้าวไม่สนใจเธอเลยถ้าอยากดูจริงๆกลับบ้านไปดอเซี่ยจิ้งก็ได้แล้วเป็นธรรมชาติไม่ต้องดันเลยสักนิด เฉินห้าวนั่งลงที่หน้า slot machine เสี่ยวเสี่ยวก็ถามเขาจะใส่เงินเท่าไหร่ที่นี่จะจ่ายเงินตามยอดเดิมพันสูงต่ำเท่าไหร่เอาที่ใหญ่ที่สุดเฉินห้าวบอกบัตรที่ใหญ่ที่สุดคือหนึ่งแสนเท่ากับหนึ่งแสนหยวนเสี่ยวเสี่ยววอดสูดปากไม่ได้งั้นฉันใส่แล้วนะคะเสี่ยวเสี่ยวถามอีกครั้งเพราะเธอรู้ว่า slot machine แบบนี้โอกาสแพ้สูงมากเธอกลัวเดี๋ยวพอเขาแพ้แล้วจะหาเรื่องเธอ ใส่เฉินห้าวแสดงบทบาทหนุ่มเย็นชาพูดเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วงเสี่ยวเสี่ยวกลืนน้ำลายเอื้อกนี่เป็นครั้งแรกที่เธอถือเงินเยอะขนาดนี้เธอเห็นคนมากมายมาเล่น slot machine นี่ใช้เงินไปเป็นร้อยเป็นพันหยวนแต่ครั้งเดียวใส่หนึ่งแสนนี่ตามกฎปกติแล้วต้องขาดทุนหมดตัวแน่เสี่ยวเสี่ยวเคยเห็นนักพนันมากมายสูญเงินต่อให้นานๆทีจะได้รางวัลใหญ่แล้วพอยิ่งทุ่มหนักก็ยิ่งแพ้ไม่เป็นท่า โลกนี้มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ชอบการพ่ายแพ้เฉินห้าวมาที่นี่เล่นๆเท่านั้นก็ยังไม่อยากแพ้เงินดังนั้นเขาเลยเปิดโซนบัตรของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านแลกบัตรพิเศษนี่มา การ์ดโชคดีผู้ใช้จะได้รับโชคดีเหนือคนปกติในเวลาสิบห้านาทีต้องการแต้มสามแต้มเฉินห้าวมองคำแนะนำของบัตรยิ้มมุมปากขึ้นวันนี้เขาจะอาศัยการ์ดโชคดีนี่เล่นที่นี่ให้เมามันเลยทางที่ดีเอาให้ดังจนล่อเฮียสือมาที่นี่ เลยด้วย ตั้งการ์ดโชคดีกำลังใช้งานเวลาที่เหลือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีหลังจากการ์ดโชคดีเริ่มทำงานเฉินห้าวก็ดึงที่หมุนของ slot machine รูปต่างๆหมุนติ้วเป็นพันละวันรูปพวกนี้ค่อยๆหยุดลงสุดท้ายได้รูปแอปเปิลสองรูปโจ๊กเกอร์หนึ่งรูปไม่ได้รางวัลแหมน่าเสียดายเสี่ยวเสี่ยวกับฉีฉีบ่นเสียดายเงินหนึ่งแสนไปซะแล้วเฉินห้าวเลิกคิ้วดูถ้าการ์ดโชคดีนี่ไม่ได้โชคดีทั้งหมดก็มีทางหลุดได้บ้างแฮะแต่ในเมื่อเป็นสินค้าของระบบผลลัพธ์ไม่น่าจะแย่มากเฉินห้าวใส่ไปอีกหนึ่งแสนเพื่อประหยัดเวลาและหมุนคันโยกครั้งนี้สล็อตหมุนติ้วแสงไฟโดยรอบทำให้คนตื่นเต้นเสี่ยวเสี่ยวกับฉีฉีกำหมัดแน่นตื่นเต้นสุดๆสถานการณ์ปกติเวลาแขกแพ้เงินมักจะใส่อารมณ์กับพวกเธอหาว่าพวกเธอเป็นตัวซวยแต่ถ้าชนะเงินพวกเธอก็จะได้ทิปดังนั้นในใจสองสาวยังคาดหวังให้เฉินห้าวชนะรูปค่อยๆหยุดลงเดิมรูปสามรูปที่ไม่เหมือนกันกลับมาหยุดลงที่เจ็ดเหมือนกันถูกรางวัลแล้วรางวัลใหญ่ซะด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยมีเสียงดังมาจาก slot machine จากนั้นเสียงเอฟเฟกอในการถูกรางวัลดังมากคนทั่วทั้งห้องหมากรุกต่างหันมามองอย่างตกใจ บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดยี่สิบเอ็ด ว้าวมีคนถูก slot machine ร้อยเท่ามีนักพนันไม่น้อยรายล้อมเข้ามาดูว่าถูกรางวัลอะไรว้าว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 คุณชายเฉินคุณถูกรางวัลใหญ่ร้อยเท่าเดิมพันหนึ่งแสนก็คือสิบล้านพระเจ้าโอ้ my god เสี่ยวเสี่ยวกับฉีฉีตกใจพูดไม่เป็นสับพวกเธอไม่เคยคิดเลยว่าการกลายเป็นคนรวยสิบล้านนนมันจะง่ายขนาดนี้พระเจ้าถูกรางวัลสิบล้านโชคดีอะไรอย่างนี้เนี่ยสายตานักพนันรอบข้างแทบเขียวปัดพวกเขาเคยเล่น slot machine มาเหมือนกันน้อยก็แพ้ไปหลายพันเยอะก็แพ้ไปหลายหมื่นหลายแสนแต่ไม่เคยได้ยินว่าใครสามารถได้รางวัลใหญ่บนนี้วันนี้ได้เปิดโลกแล้วล่ะถูกรางวัลใหญ่เรื่องต้องถึงหูผู้รับผิดชอบห้องหมากรุกอยู่แล้วเขามาถึงที่นี่สีหน้าเปลี่ยนสีเลยเพราะกำไรในห้องหมากรุกเกี่ยวเนื่องกับค่าคอมมิชชั่นของเขานี่ต้องจ่ายทีเดียวสิบล้านเฮียสือคงอยากตัดมือเขาแน่ๆผู้จัดการเจ้ารีบเปลี่ยนเป็นรางวัลสิเสี่ยวเสี่ยวรู้จักผู้รับผิดชอบที่นี่เลยรีบเร่งเร้าพวกเขาไม่ได้เป็นหัวหน้ากับลูกน้องกันดังนั้นห้องหมากรุกแพ้เงินเสี่ยวเสี่ยวเลยตื่นเต้นมากสีหน้าเหมือนแม่ตายของผู้จัดการเจ้าเขาเองไม่มีอำนาจตัดสินใจเลยรีบให้คนปลอบประโลมเฉินห้าวส่วนตัวเขาไปโทรหาเฮียสือพี่ใหญ่เพื่อรายงานอะไรนะมีคนชนะรางวัลสิบล้านจาก slot machine พอเฮียสือที่กำลังดื่มกับคนอื่นอยู่ที่โรงแรมได้ยินข่าวนี้เข้าก็ตกใจจนลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันทีแถมยังทำแก้วล้มด้วยพวกแกทำบ้าอะไรกันหา slot machine กำหนดอัตราถูกรางวัลไว้แล้วไม่ใช่หรือไงทำไมยังถูกรางวัลเยอะขนาดนี้ได้อีกเฮียสือกำลังตะคอกพวกเราปรับโปรแกรมแล้วครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนอัตราเครื่องคือชนะร้อยคืนสี่สิบสงสัยจะถึงจุดคืนพอดีผู้จัดการเจ้ารายงานอย่างหวาดหวั่นเริ่มพูดเสียงเบาลงไปเรื่อยๆแม่งดูไอ้เด็กนั่นไปก่อนรอฉันไปเฮียสือไม่ใจเย็นแล้วลุกออกไปตอนนั้นเลยจะไปที่เมืองบันเทิงลูกน้องและการ์ดเขาตามไปด้วยทางด้านผู้จัดการเจ้าก็บอกกับเฉินห้าวว่าระบบมีปัญหาต้องรอซ่อมก่อนถึงจะแลกเงินได้เสี่ยวเสี่ยวกับฉีฉีไม่พอใจมากเถียงกับผู้จัดการเจ้าถ้าพวกเขาแลกเงินได้อย่างน้อยก็มีทิปให้พวกเธอบ้างล่ะลูกค้าคนอื่นเห็นเป็นเรื่องสนุกพากันวิพากษ์วิจารณ์เมืองบันเทิงจื้อจนไม่ซื่อสัตย์ถูกรางวัลแล้วกลับแลกเงินไม่ได้พวกเขาก็ไม่กล้ามาเล่นที่นี่แล้วแต่ละคนช่วยกันเฮโลผู้จัดการเจ้าปาดเหงื่อที่หน้าผากไม่หยุดสุดท้ายสู้เสียงฝูงชนไม่ไหวเลยแลกบัตรหนึ่งล้านให้เฉินห้าวก่อนนี่เป็นขอบเขตที่เขารับผิดชอบไหวแล้วหนึ่งล้านก็ได้เฉินห้าวไม่แคร์ว่าจะมากหรือน้อยยังไงซะผ่านคืนนี้ไปบัตรนี่ก็จะกลายเป็นแค่กระดาษแล้วเขาหยิบบัตรเงินที่ชอนะมาแจกเสี่ยวเสี่ยวกับฉีฉีคนละสองแสนถือเป็นทิปขอบคุณค่ะคุณชายเฉินรักคุณมากเลยมัวบอคุณชายเฉินใจดีมากเลยค่ะฉันเป็นของคุณตลอดไปเลยสาวสวยสองคนเริ่มออดอ้อนน้ำตาคลอเบ้าดวงตาเย้ายวนคล้ายกับกำลังบอกว่าเฉินห้าวอยากได้อะไรพวกเธอจะไม่ปฏิเสธเลยต่อให้สองสาวนอนกับเขาก็ไม่เป็นปัญหา สาวที่นั่งดริงเป็นเพื่อนแขกคนอื่นมองกันอย่างอิจฉา แค่นี้ก็ได้สองแสนแล้วทำไมเรื่องดีเรื่องดีแบบนี้ไม่ถึงพวกเธอบ้างนะ เฉินห้าวเพิ่งเดินไปจาก slot machine ก็มีพนักงานเข้ามาปิดเครื่องและแปะป้ายไว้ห้ามใครเล่นแล้ว เฉินห้าวอยากลองเล่นแบบนี้และมองเห็นเขตโป๊กเกอร์เขตโป๊กเกอร์มี ยี่สิบเอ็ด จุดทั้งแบล็กแจ็คเป็นต้นทุกโต๊ะยังมีพนักงานแจกไพ่สาวสวยทำหน้าที่แจกไพ่ดูคล้ายกับการเล่นการพนันในมาเก๊าเถ้าแก่คราวนี้เล่นอะไรดีคะ ฉีฉีรอบนี้ตั้งใจมากเห็นเฉินห้าวว่าจะเล่นโป๊กเกอร์ก็รีบยกก้าวมาให้เฉินห้าวนั่งจุดยี่สิบเอ็ดเฉินห้าวนั่งลงที่โต๊ะไพ่ตอนนี้เขาพกรัศมีความชนะ slot machine มาทำให้พนักงานแจกไพ่สาวสวยที่ทำหน้าที่แจกไพ่รู้สึกเครียดขึ้นมาสีหน้าดูไม่เป็นธรรมชาติพนักงานแจกไพ่สาวสวยทำหน้าที่แจกไพ่หันไปมองผู้จัดการเจ้าว่าเขาจะว่าไง ผู้จัดการเจ้าพยักหน้าในเวลาเดียวกันก็ส่งสายตาให้พนักงานแจกไพ่ลงมือเพื่อทำการเอาเงินที่เฉินห้าวชนะกลับมาก็จะสามารถรอดตัวกับเฮียสือได้ละ พนักงานแจกไพ่สาวสวยพยักหน้าก่อนเตรียมแจกไพ่นักพนันที่รอชมก็ทยอยเข้ามาเฉินห้าวเล่นไพ่กัน ก่อนแจกไพ่ต้องลงแต้มพนันก่อนนักพนันทุกคนจะลงเดิมพันเองพอแจกไพ่เสร็จค่อยทำการจ่ายเงินหรือเก็บเงินตามการแพ้ชนะและเงินเดิมพัน เฉินห้าวไม่สนฟ้าดินโยนบัตรราคาหนึ่งแสนลงไปลองเกมก่อนเลยหนึ่งหมื่นก็พอให้เล่นทั้งวันแล้วนี่เล่นลงมาแสนหนึ่งเลยทุกคนเลยรู้กันแล้วว่าเฉินห้าวรวยจริงไม่แคร์ผลแพ้ชนะเลยเฉินห้าวกลับไม่ได้คิดมากขนาดนั้นตอนนี้การโชคดียังทำงานอยู่เขาไม่กลัวแพ้หรอก แจกไพ่เริ่มขึ้นพนักงานแจกไพ่แจกเฉินห้าวกับตัวเองคนละสองใบจุดอื่นเฉินห้าวเปิดสองใบฝ่ายเจ้ามือเปิดใบปิดใบคนเล่นจะเป็นคนตัดสินใจก่อนนะว่าจะเรียกไพ่เพิ่มไหมเพื่อให้ได้แต้มเท่ากับยี่สิบเอ็ดพอแน่ใจว่าจะไม่เรียกไพ่เพิ่มแล้วค่อยเป็นตาเจ้ามือเปิดไฟและค่อยมาสรุปแพ้ชนะกัน ช่วงนี้คนเล่นจะไม่รู้ไฟของเจ้ามือนี่ก็เป็นการเดิมพันของคนเล่นและเจ้ามือเหมือนกันเล่นไพ่ชนิดนี้สำคัญที่เทคนิคแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าเทคนิคคือโชคอยู่แล้วต่อให้เล่นไม่เป็นแต่ได้โพดำตลอดก็ชนะไร้คู่ต่อสู้อยู่ดีดังนั้นเฉินห้าวที่มีการโชคดีเป็นตัวช่วยตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวเขาเคาะนิ้วลงโต๊ะเริ่มเรียกไพ่